มาเที่ยวเทศกาลอาหารอร่อยกันค่ะ ก็อยู่ที่อำเภอหล่มสักนะคะ วันนี้เราก็จะมากินอาหารกันนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่าเท่าที่มองเห็นไกลๆนะคะ ก็ร้านนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่งานแล้วกันเนาะจริงๆวันนี้ก็มาเดินออกกำลังนะคะ เนี่ยมาเดินออกกำลังแล้วก็เลยแบบว่ามาเทศกาลอาหารอร่อยด้วยอ่ะ เพราะว่าหนึ่งปีเขาก็จะจัดหนึ่งครั้งนะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินกัน เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงกับ อ่า ใกล้จะถึงสถานที่ขายอาหารแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ